โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สิบที่เอ็ดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เนี่ยตรงเนี้ยครับ
แต่หนูอยากอยู่ด้วย
พี่ก็อยากอยู่ด้วยครับ อ้าว หนูโกรธใครมาอันเนี้ย
มันเที่ยว พี่เขียวระวังตดนะ
พี่ไม่ตด เอาจบแล้วหนู
<laughs> งั้นพี่ขึ้นโชว์เลยเดี๋ยวหนูฟังเร็ว เดี๋ยวกรรมการจะฟังนะคะ
หนูดีกว่า
นักร้องขึ้นโชว์เลย
เดี๋ยวพี่กรรมการให้
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังโอเคไหมใกล้ใกล้ละใกล้ละ
เย้
แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
ไม่ร้องตอนนี้เลยหนูรอฟังมา
ไม่หนูร้อง ไม่
มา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 ไปขึ้นเวทีเดี๋ยวกรรมการจะคอมเมนต์ หนูเป็น commentator มา ไปร้องเพลงค่ะคุณนักร้อง
ไม่เอา
ร้องหน่อยอยากฟัง เดียวนิดเดียวท่อนหนึ่ง ท่อนเดียวพอค่ะ
โอเคได้ท่อนเดียวนะ
ขอเชิญคุณเวลี่จีจอยบอยขึ้นมาเวทีด้วยค่ะ
<coughs>
เย้
รัก
ฮิ พอที่สุดเลยค่ะผ่านค่ะ
รักเธอจนหมดของหัวใจ
ผ่านแล้วค่ะ ผ่านแล้วผ่านค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อะไม่ค่ะร้องต่อค่ะ
อ้าว
ร้องต่อ
สิ่งเรานั้นเก็บไว้ข้างใน
อื มชอบมากเลยค่ะ
เธอได้ยินไหมคนดี
ได้ยินค่ะ ได้ยิน
เป็นไงบ้างครับจบแล้วครับอันนี้
พอมากเลยค่ะเสียงเสียงแบบน่ารักมากเลยแค่อ้าปากก็พอแล้วค่ะ
กรรมการครับ
จริงๆยืนเฉยๆก็ได้นะคะพอแล้ว
กรรมการประชดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไปโชว์ค่ะ
ไม่ได้ประชดนะครับ
ไม่ได้ไปโชว์ค่ะแต่แฟนหนูเก่งที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับแต่สลับสลับบทบาทกันบ้างครับอันนี้อ่ะ
<coughs> มาค่ะ
เริ่มเลยครับ มิเกลมัว
เอา เออสวัสดีค่ะ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ พี่ต้องกรี๊ด
อ่ะ
ฮะ อืม
เยอืม เดี๋ยวคีย์แล้วครับ
พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
เริ่มได้เลยครับ
บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่หนูจะมอบให้ คุณแม่ของหนูค่ะ นานานา อุ้ยคุณครูค่ะไม่ใช่คุณแม่ มอบให้คุณครูค่ะ ที่เคยสั่งสอนหนู จนเป็นควายในตอนนี้ นานานา นา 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 นานา
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับผ่าน
หายแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผ่านไป
หนูเราไม่ได้ขึ้นเนื้อเลยนะคะแค่ลงตี
เอ่อ ต่อต่อต่อเลยครับต่อเลยครับ
จุนจูสาวหาเทียมเรียควานเรือแม่ช้ำอุ้ยมันคือเพลงแม่ใช่ไหมคะ มันเป็นเพลงแม่หรือเพลงครูเหรอคะ
คุณครูครับเพลงคุณครูครับ เพลงครูครับ
เพลงแม่
เพลงครูครับ
เพลงแม่
เพลงครูครับอย่าเถียงกรรมการครับ
ครูให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ เพลงแม่ค่ะ
เพลงคุณครู
เพลงแม่ อ่ะดอดอ บอนหาสูมให้ค่ะ
ตืด เอ่อ
ฮะ
เปล่าครับ
อันนี้คืออะไรคะ
นึก กดกดผิดครับกดปุ่มผิด
อ๋อ จุนทูสารหาเฮียมเรียนควานเรือนแม่ช้ำหมอไม่สูไม่ทำวันพรุ่งนี้ มันยากจะทำไม่ไหว หนูแม่ไม่มี แล้วจะคิดไม่ดีหนูไง แม่มวนหนูไม่รู้ ดูแล้วก็ไม่ดูน โดนแม่ดูจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันดานนะคะ หนูมีแต่ฝันไป ไม่มีแม่ดูใจไม่มี
ผ่านครับ
ไปแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านแล้วครับ อันนี้มาร้องเพลงหรือมาร้องไห้ครับ
หนูมาร้องเพลงค่ะแต่ว่ามันซึ้งอ่ะถึงจะร้องไห้อ่ะ หนูคิดถึงแม่ค่ะคิดถึงแม่
แม่หนูไปไหนครับ
แม่หนู อยู่ต่างประเทศค่ะ หนูไม่ค่อยได้เจอแม่เท่าไหร่หนูก็เลยคิดถึงแม่ค่ะ
โอ้โอนะครับ โอ้กรรมการขอกอดหน่อยนะครับขอกอดนักร้องนะครับอืมไม่เป็นไรนะ
กอดหน่อยค่ะ ขอกอดกรรมการด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นี่ค่ะ กดอีกได้ไหมคะ กดอีกได้ไหมคะ
เป็นจุ๊บได้ครับจุ๊บกรรมการได้
จุ๊บได้เหรอคะ
จุ๊บได้ครับ
อืม
ชนะไปเลยครับ ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งไปเลยครับ
ที่หนึ่งเลยเหรอคะ
ได้ครับ
ไม่ต้องแข่งเหรอ
ไม่ต้องแข่งกับใครเลยครับที่หนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันหน้าพี่มาลองให้ฟังโอเคไหม เอาเพลงอะไรดี
เอาเพลงใจสั่งมา
พี่เสกโซโลเหรอ
พี่เสกโลโซ รอฟัง
หนูชอบเหรอ
ชอบค่ะ
ขอเป็นเพลงไอ้นี้ได้ไหมครับเส้นทางลูกผู้ชายหนูลองลองเปิดให้ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้
พี่จำเนื้อไม่ได้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟัง
เส้นเส้นทางลูกผู้ชายนะครับ พี่ชอบเพลงนี้มากเลย
พี่ชอบเหรอคะ
ใช่ครับพี่จำเนื้อไม่ค่อยได้ครับเปิดทวนให้พี่ฟังหน่อย
เส้นทางลูกผู้ชาย
Bluetooth connected.
อุ๊ยเดี๋ยวใส่โค้ดก่อน อันนี้เหรอคะหรืออันนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ หนูเคยฟังไหม
ไปฟังค่ะเส้นทางลูกผู้ชาย
สวยหนูร้องไป
มีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคเคยขวาง พี่เหี่ยวร้องหน่อย
พี่พี่จำเนื้อไม่ได้ครับหนูหนูร้องให้พี่ฟังหน่อย
ต้องอ่านค่ะ พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส่งตีนกู ว่าที่เสือกกันเข้ามา อะไรกันนักหนา พอกูลมแม่งเอากันใหญ่ จะเอากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ่อมึงตาย ไอ้ควายเอ้ยอย่าให้กูเจอ
หนูหนู
กูจะเล่นแม่งให้หนัก เสือกกันดีนะ ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อารมณ์ไม่ค่อยดี เลยแต่งเพลงนี้ มันดูเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกูนะอย่ามาทะลึ่งกับกู
หนู
อะ
หนูเอไอน่าไอน่า
อะไม่ทันอ่ะ
ทันไหมกดทันนะ
ไม่ทันทันทัน
หนูปิดเพลงก่อน